นะคันนี้นะ เห็นอย่างนี้แล้วนี่ก็ให้ความรู้สึกว่ารถมันยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าให้ความมั่นใจได้นะครับ ใช้งานได้ น่าจะดีเป็นประจำในทุกๆวันเลยนะ เห็นคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจแทนกับเจ้าของคนใหม่ที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับแม่ ดูแลมาดีจริงๆ รถยกสูงส่วนตัวผมก็ชอบนะ ผมว่าหลายคนก็ชอบอยู่แล้วแหละ มันเขาเรียกอะไร มันจะใช้งานขึ้นมาทั้งที มันไม่มีอะไรซับซ้อนให้หงุดหงิดนะ สูง ก็สูงพอประมาณสัก2 นิ้ว 3 นิ้วมากกว่า รถ มาตรฐานเดิมๆใช่ไหมครับ วิ่งไปจอดฟุตบาทก็ไม่ติดนะ กันน้ำท่วมได้นะ ยกสูงดูดีคันใหญ่กว่าเขาก็วิทัศน์อะไรนะ ทัศนวิสัยก็ดีกว่าใช่ไหมครับ มองทางได้ไกลกว่า แต่ทีนี้จะแต่งให้ยกสูงดีขนาดไหนมันก็มีกลไกของมันถูกไหมชุดเล็ก ชุดยก ชุดเล็ก ชุดกลาง ชุดใหญ่ หรือจะวางควา <laughs> วางคานนะฮะ มีตรงเตง หรือว่าจะ โอ้ย เทคนิคมีเยอะแยะ แต่ถ้าพอใช้งานได้ก็ระดับหลักหมื่นก็อยู่แล้วนะ รถสภาพดีๆ ดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ย ได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ เรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะ ไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว ออฟโรดสายลุยของแท้ระดับตำนาน
Okay. Yeah.
พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ของเดิมๆไม่ยำไม่แต่งจนเกินตัวแน่นอน ภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ มาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย นี่ถ้าได้เห็นรถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ ได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็น่าจะติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้ รถยนต์ทุกคันเนี่ยนะถ้าเราดูแลบำรุงรักษามันอย่างดีคำว่าอย่างดีในที่นี้ก็ให้มันได้ตามมาตรฐานของรถทั่วไปนะครับเช่น วิ่งหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐานถ้าท่านไม่รู้ท่านสอบถามช่างดูก็ได้ว่าควรจะเท่าไหร่จดบันทึกเอาไว้นะครับแค่นั้นนะครับรถมันก็จะยังอยู่ในสภาพที่ดีรับใช้ท่านไปได้อีกนานเลยแหละ เลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะมันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดู ค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับอะไหล่มันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพรบมันก็ถูกประมาณ700กว่า800ใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่อง 1,800 2,000 2,500 ขึ้นไปนี่พรบรายปีมันก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะเนาะแล้วค่าน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันทีเดียวมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ ภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะแล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆเรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว sub นะครับกด sub กด sub เลยครับถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ รถมันรูปร่างดีจริงๆรูปร่างงามสะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย โอกาสได้ไปลองรถนะครับก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหมเครื่องแน่นไหมสะอึกไหมสำลักไหมนะครับเครื่องยังแน่นๆวิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ เข้าป่าตั้งแคมป์ลุยน้ำตกทำได้หมด ยางรถยนต์ก็ตรวจสอบซะหน่อยครับจำง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนมากนะรถอะไรก็แล้วแต่เติมเข้าไป30ปอนด์นะฮะเวลาไป เติมที่ปั๊มอ่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละครับ30นะจะมากจะน้อยกว่านั้นก็อยู่ที่ว่าเราสไตล์การขับเราชอบรถนุ่มขนาดไหนหรือแข็งกระด้างหน่อยๆนะครับก็ถ้าฝนตกมันก็อย่าให้ถึงกับตึงมากเดี๋ยวมันจะลื่นอะไรประมาณอย่าง